ของรักของข้า ของรักของข้า แหวนของข้า อันนี้มันช้อนใช่ไหม มันคือช้อนนี่ ข้ารักช้อนเหลือเกิน
เจ๊หายสวัสดีทุกคน Atompakon นะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปงานคราฟที่ทำง่ายๆ แต่ว่าเปลืองแรงมากนะ เปลี่ยนช้อนธรรมดาอันนี้ให้กลายเป็นแหวนใส่เล่น ขั้นตอนอ่ะไม่ยากเว้ย คลิปนี้สั้นๆ แต่ว่ามาดูกันว่าเทคนิคที่เราไปค้นคว้ามาเนี่ยมันพอที่จะช่วยได้อะไรหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จะทำ2แบบนั่นก็คือจากช้อนราคาถูกๆกับช้อนที่เป็นราคาแบบ แพงขึ้นมาหน่อย เพราะงั้นก็ไปเริ่มกันเลย เครื่องมืออุปกรณ์วันนี้คิดว่าเป็นเลเวลที่สามารถหาได้ง่ายๆ เช่นแบบคีม ค้อน เลื่อย อะไรต่างๆนี่มาเริ่มจากเลเวลง่ายๆก่อน By the way คำแนะนำก็คือทำตอนกลางวันนะ ถ้าทำตอนกลางคืนก็คือห้องข้างๆ จะด่าหัวเอา ก่อนจะไปเริ่มกันมาดูเรื่องนี้ก่อน นี่คือช้อนทุกคนนะตาน้องก็คือเป็นช้อนที่เราทานข้าวปกติแหละ เอาเป็นช้อนแบบช้อนอย่างนี้นะ ช้อนยาวๆอย่างนี้นะ เพราะว่าเราต้องการบริเวณตรงนี้ บริเวณด้าม แล้วก็เลือกเอาที่มันมีลวดลาย เพราะว่าลวดลายต่างๆ เอ๊ะโฟกัสให้หน่อยไหมเฮ้ยทำไมไม่โฟกัสอ่ะ มันไม่ใช่หน้ากูนะตรงนี้น่ะ ไปโฟกัสอะไรตรงนี้สัตว์ เฮ้ยกล้องมันไปโฟกัสอะไรกับ มันไม่ใช่หน้ากู มันไม่โฟกัส โอเค ได้แหละลวดลายต่างๆบนด้ามช้อนเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้แหวนเราดูสวยงาม ที่เราทำเล่นๆไปแล้วเนี่ย ให้ดูก่อนนะ โฟกัสนะมันโฟกัสอะไรกับเสื้อกูเนี่ยอ่ะกูถอดเสื้อมึงเอาไงมึงเอาไงฮะนี่คืออันที่เราทำไปเล่นๆเมื่อวานนะฮะใช้เวลา 10 นาทีจากช้อนตัวนี้ วันนี้ทำเป็น 2 ตัวก็คือตัวที่เป็นแบบว่าเลเวลแบบราคาถูกมากๆแบบ เบามาก แล้วก็ช้อนอีกแบบหนึ่งที่มันมีความหนาขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็คือช้อนแบบ ที่มีราคาแพงขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ทนทานดัดงอยากกว่าปกติ ยิ่งมันหนาเนี่ย เวลาทำออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะสวยมากกว่า แล้วก็ใช้แรงแล้วก็ใช้ความพยายามมากกว่านะ มีอีก type หนึ่งที่มันจะแบบ impossible เลยก็คือช้อนที่หนาขึ้นไปอีกแบบแพงๆอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นต้องใช้เครื่องมือที่มันแบบ high end จริงจังขึ้นมาหน่อย แต่ว่าวันนี้เราเอาแบบพอขำๆนะ เพราะงั้นเราก็จะใช้แบบราคาถูกหน่อยนึง อันดับแรกวัดขนาดของนิ้วก่อนเราก่อนว่าเราจะใช้ขนาดประมาณเท่าไหร่ อันนี้สำคัญเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะต้องดัดตัดให้ได้พอดีนะ เริ่มจากการใช้เทปทั่วไปเลย แล้วก็เลือกเอานิ้วเราเอาเป็นนิ้วนางแล้วกัน นิ้วนางหรือนิ้วกลาง วัดขนาดก็ติดไปเลย วัดรอบวงของนิ้วนะฮะ <laughs> นี่เพื่อที่จะหาขนาดความยาวนะครับ ทีนี้ก็เอาตัวนี้แหละตัวเทปที่ตัดมาเนี่ยแปะจากปลายสุดเข้ามา วัดว่าไซส์ที่ต้องการเนี่ยคือไซส์อะไร มันได้ตรงช่องพอดี ถ้าช้อนราคาถูกมากเนี่ยเอากรรไกรตัดก็ขาด แต่ก็ไม่อยากจะแนะนำให้เป็นกรรไกรเพราะว่าเราจะทำลายกรรไกรของเรา เพราะน้องก็มีความแบบว่าเป็นโลหะอยู่ ซึ่งถ้าจะให้ดีก็ใช้คีมดีกว่า คีม ทำให้พอเป็นรอย ปึ๊บเป็นรอยอย่างนี้ รอยหักอย่างนี้ แดนหักแล้ว สิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะฮะ ก็คือดูเท่อยู่ก่อนที่จะเอาตัวนี้ไปดัด อยากจะให้เก็บรอยตรงนี้ก่อน ตรงหัวของตรงสิ่งที่เราดัดงอตัดไป ถ้าไม่เก็บตรงนี้ให้เรียบร้อยเนี่ย มันจะไปบาดนิ้วแล้วมันจะเจ็บตอนใส่คำแนะนำก็คือวิธีที่ง่ายๆก็คือนี่คือกระดาษทรายครับ กระดาษทรายสำหรับขัดโลหะ เวลาซื้อก็ดูที่ตรงด้านหลังมันจะมีบอกว่าอันนี้สำหรับไม้ อันนี้สำหรับโลหะ แล้วก็ทำให้น้องทู่ลง รวมไปถึงตรงสิ่งที่มันเป็นแบบว่าขอบบริเวณตรงนี้ด้วย ที่มันจะตอนกินอ่ะมันจะบาดปากเราอ่ะเช่นเดียวกันมันก็จะบาดมือของเราเหมือนกัน ก็เอากระดาษทรายค่อยๆรับ ตรงคมของขอบนี้ให้มันใส่สบายขึ้นหน่อย อ่ะ เดี๋ยวกลับมาหลังจากโฆษณาครับ ตันตันนั้นเป็นอะไรเนี่ยเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง ตามครับ Let's see ตอนนี้ไม่บาดปากไม่บาดมือคำเตือนก่อนอย่างหนึ่งก็คือระวังการใช้กระดาษทรายบนพื้นผิวของตัวด้านนอกนี้ เพราะเราไม่ต้องการที่จะสร้างริ้วรอยใดๆให้มันเกิดขึ้น สิ่งต่อไปก็คือการทำการดัดสันดานน้องให้น้องมีความโค้งมนเป็นตามเชฟวงกลมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้มือค่อยๆดัดก็ได้ ก็ไม่ได้ว่ะ <laughs> ควรจะมีคีมต้องมีแหละนะควรจะมีคีม สังเกตบริเวณปากคีมเนี่ยมันจะมีเหมือนกับเป็นรอยแงบๆตอนนี้เราใช้คู่กับตัวช้อนที่มันมีความแบบว่าดัดง่าย ถ้าเกิดว่ารอยแงบๆไปโดนเนี่ยมันก็จะเป็นรอยแงบๆบนแหวนของเรา สิ่งที่เราพอจะป้องกันได้ก็คือเราใช้เทปพันน้องไปเลยตั้ง2-3 รอบเนาะเงียบๆมาค่อยๆใช้คีมดัดน้องเป็นวงกลมเข้าไปนะครับ ถ้าทำถูกต้องเนี่ยปลายของสองฝั่งก็จะมาชนกันพอดีประมาณนี้อันนี้ยังไม่ชนนะแต่ก็จะมองเห็นเป็นทรงของแหวนไหม ค่อยๆดัดไปเบาๆเด้อเบาๆเด้อ เป็นไงเฮ้ยมันก็ถูกได้พอใช้งานได้โยว่าบ้าเห็นไหมก็จะมีความเป็นแหวน make sure ว่าปลายทั้งสองฝั่งมีความชนกันตรงกันแบบ 100% น้องจะได้ไม่เบี้ยวนะฮะเนี่ยมันก็ดูเป็นแหวนไหมจะจบที่ขั้นตอนนี้เลยก็ได้นะถ้าสังเกตใกล้ๆเนี่ยทุกคนตรงขอบก็จะมีความบิดเบี้ยวอยู่เห็นปะทรงน้องยังไม่กลมต่างๆเราต้องค่อยๆแงะให้น้องมีความกลมกลึงนะนี่ รอยพับเหลี่ยมๆอันนี้เกิดจากการที่เราใช้แรงของครีมงัดมากเกินไปน้องก็เลยผุกเข้าไปตรงกลางน้องก็เลยไม่แบบว่าไม่กลมเท่าไหร่ก็ทำเท่าที่เราจะทำได้นะซ่อมน้องเท่าที่ทำได้แล้วกันมีอีกวิธีหนึ่งในการทำให้น้องเป็นวงกลมนั่นคือการใช้ค้อนทุบแต่ว่าอันนี้เป็นโลหะไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรคือมันเป็นแบบมันบางมากอะถ้าเอาค้อนทุบอะลายน้องก็จะหายไปหมดก็เลยยังไม่อยากทุบนะครับสมมติว่ามันกลมแล้ว <laughs> สมมติว่ามันกลมแล้วอ่ะลองใส่ดูดิเจอได้ไหมหลวมไปหน่อยนึง <laughs> มันน่าจะบีบรัดเข้าไปได้อีกหน่อยนึงนะครับหรือว่าเอาเป็นนิ้วกลางมา custom ได้ว่าแบบสวยอยู่นะคะสวยอยู่ ถึงตรงนี้จะจบแล้วก็ได้แต่ว่าเราสามารถเพิ่มความแวววาวให้น้องได้เดี๋ยวกลับมาขออนุญาตไปหยิบของในห้องน้ำก่อน มีสูตรในอินเทอร์เน็ตที่กล่าวขานกันมาว่าถ้าอยากจะขัดเครื่องเงินเนี่ยลองใช้ยาสีฟันในการถูๆไถๆขัดน้องดูนะฮะมาลองดูกันว่าจะได้ผลไหมก็เอายาสีฟันป้ายไปเลย แล้วก็ถูๆหน่อยถูๆ and then ใช้เศษผ้ามาแบบว่าขัดน้องถ้าตามหลักการเนี่ยตัวเนื้อยาสีฟันก็จะไหลลงไปแทรกอยู่ตามร่องรอยขีดข่วนต่างๆนะฮะมันน่าจะทำให้น้องแหวนเราใสขึ้นมาหรือเปล่านะถึงจะไม่ใสขึ้นเราก็มั่นใจได้เลยว่าแหวนของเราเนี่ยจะถูกเคลือบไปด้วยฟลูออไรด์แน่นอนฟันไม่ผุ Alright, come back. Let's see. มาเทียบกันดูระหว่างก่อนถูแล้วก็หลังถูนะครับตัวที่เป็นช้อนอันเก่าเนี่ยมันก็จะมีความขุ่นๆหน่อยนึงส่วนตัวที่เป็นที่ขัดแล้วเนี่ยมันก็จะใสขึ้นมาหรือเปล่านะต่างกันนิดเดียวใช่ไหมแตกต่างกันไหมแว่นอยู่ไหนแว่นอยู่ไหนมันต้องดูดีๆดูถ้าดูเหมือนกันว่าคุณแม่ของเธอดูแบบนี้หรือเปล่ามันต่างกันไหมนะ ต่าง เสร็จแล้วแหวนจากช้อนกินข้าวแกงง่ายๆทีนี้คำถามก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มีลวดลายที่สวยงามขึ้นหรือใช้ตัวแหวนที่มันแบบหนักขึ้นทำยังไงได้บ้างเข้าสู่โหมดที่จริงจังขึ้นมา up level ความจริงจังขึ้นมานะฮะ โอเคอันนี้เป็น ช้อนที่หนาขึ้นมาหน่อยนึงไม่หน่อยหนาเยอะมากๆเลยไม่สามารถจะหักงอได้ง่ายๆนะครับ แต่ลวดลายของพวกเหล่านี้ก็จะมีความเขาเรียกว่า elegant elegant มากกว่าฉันไม่รู้สิมันสวยกว่าอะนกหงส์หยก stainless steel กูตายห่าแน่ๆเลย เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ตัวนี้มีความแบบนกนกกันเลยหน่อยนึงสวยอยู่แต่หนามากไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่าถ้ามันไม่ work ก็คือตัดจบเลยแล้วกันนะครับ มาลองใช้ครีมตัดดูก่อนไหวไหมไม่ไหวแน่ๆพี่จ๋าไม่ไหวแน่ๆเลย มันไม่เกิด ใช้เครื่องมือที่จริงจังขึ้นมาหน่อยนึงนั่นก็คือเลื่อยนะฮะ ring จาก footage เมื่อกี้นี้ของตัวกล้อง2เนี่ยเราใช้ตัวหนีบที่หนีบโต๊ะเป็นตัวยึดแล้วก็ใช้เลื่อยตัดมันก็ง่ายขึ้นมาดัดกันเถอะ ก่อนดัดแน่นอนค่ะทำการใดๆถูกกระดาษทรายก่อนนะฮะรอยตัดของเขามีความแหลมคมอยู่ก็กระดาษทรายขัดเหมือนเดิมนะฮะอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าปกตินิดนึงเพราะว่าเป็นช้อนที่แข็งแรงมากหรือถ้าใครมีเครื่องมือแบบเราอันนี้เป็น driller ทุกคนก็จะ save เวลาไปได้เยอะเลยนะ ส่งดีอยู่ส่งดีอยู่ ไม่งอไม่งอ มันเหมือนครีมจะหักเลยอะพี่สาวทำไมมันไม่งออะเฮ้ยไหนลองเอาค้อนทุบดิ แล้วเอาผ้าห่อไปตรงค้อนเวลาทุบมันจะได้ไม่เป็นรอยนะ ไม่เป็นไรเลยยอมแพ้แล้วแกมันไม่งอหรือเราตัดจบคลิปก็ตรงนี้ดีทุกคน ถ้าปกติแล้วเขาจะมีตัวที่เอาไว้วัดไซส์แล้วก็แบบว่าได้ขนาด number เบอร์ 7 เบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 10 ตามสภาพใช่ปะในกรณีนี้เราไม่มีสิ่งนั้นแต่เรามีสิ่งที่เป็นโลหะแล้วก็เอามาใช้แทนกันได้นี่นะฮะขนาดพอดีนิ้วเราประมาณนั้นก็ใส่ไป ถ้าเกิดมันกลมไม่พอใช่ไหมทีนี้เราก็ทุบน้องอ่ะใช้ค้อนทุบน้องให้มันแนบกับวัตถุตรงกลมของเรา มันก็จะกลมเป็นเชฟมากขึ้นเดี๋ยวกลับมา นิ้วแหกไปแล้วหนึ่ง อันนี้นิ้วแหกอันนี้แมวข่วน คือ ยากจังคุณผู้ชม น้องตัวนี้หน้าตาประหลาดมาก มันแข็งมากเราไม่สามารถจะทำการงอน้องไปได้มากกว่านี้แล้วนะฮะทำการแบบว่ายิงฮิตกันทุบแล้วทุบอีกแล้วยิ่งทุบมากเราก็ยิ่งทำให้มันเป็นลายเป็นรอยเต็มไปหมด
ไม่ปลื้มไม่ปลื้มเลยไม่ปลื้มเลยจ้าอันนี้ไม่ปลื้มเลย
ส่วนอีกอันนึงที่ทำค้างไว้เมื่อคืนแล้วก็มาทำต่อนะฮะ ก็ดัดให้มันกลมได้นิดนึง ขัดเงาเข้าไปแล้ว ก็มีความเป็นไปได้ว่ามันจะสวยขึ้นได้อีก แต่ว่าเราก็คงจะพอแค่นี้นะฮะ เราคิดว่าความหนาประมาณตัวนี้กำลังดีในการเอามาดัด แต่ถ้าเป็นอันนี้ก็คือไปพัก ส่วนอันนี้ ไปตาย ไปตาย โอเค ไปดู final กันฟิว เป็นไงทุกคนนั่นก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ไม่ง่ายไม่ยาก แต่ต้องใช้ความพยายามแล้วก็ทักษะนิดนึง เอามาลองทำให้ดูกันขำๆนะฮะ ถ้ามีโปรเจกต์งานคราฟต์ง่ายๆ diy อะไรก็ส่งมาบอกหลังไมค์กันได้ แท็กมาในไอจง IG วิตง Twitter Facebook นะ วันนี้ไปแล้วเราเจอกันใหม่ see you later bye bye สวยมากสวยมากใช่ไหมเท่ระเบิด